พูดบนเวทีคือยังไงคะ
คือเอาจริงๆป่ะ คือโพหาเรื่องให้กอล์ฟอีกแล้วอ่ะ ไม่คือตอนแรกอ่ะเรามีคุยสคริปต์กันในคอนเสิร์ตใช่ไหมเสร็จแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้มาคุยตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนโฟก็พูดขึ้นมาเรื่องเนี้ยแล้วก็ช็อกไปแล้วก็ว่า ฮะ เรื่องอะไรวะ
แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในสคริปต์ ใช่ไหมเรื่องนั้น
ใช่ใช่เหมือนโฟเขาพูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนคือมันไม่ใช่เลย
เพราะหลายคนมองว่าแสดงว่าก่อนจะมาเป็นเพื่อนแสดงว่ามันต้องเป็นสถานะอื่นมาก่อน
ไม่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  ใจเย็นไม่ให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆใช่ใช่
แต่โฟบอกว่าเราเคยไปจีบเขา
ไม่มีเขาว่ามาจีบเราว้า ไปถามเขาเองไปถามเขาเองไม่ไม่ไม่ คือตอนนั้นยุคกอล์ฟไมค์อ่ะมันก็จะมาควบคู่กับถ้าเป็นวงสาวๆก็เป็นโฟร์มดใช่ไหมแล้วก็จะมีกลุ่มแฟนคลับที่แบบ เหมือนไปตึกอโศกไปตึกลาดพร้าวแล้วก็เอารูปโฟร์มดมาให้เราก็อยากงงๆว่าอะไรต้องเซ็นให้โฟร์ด้วยเหรอเอาไปให้โฟร์เหมือนพยายามแบบจับคู่เราด้วยกันอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นคู่ที่ match กันนะกอล์ฟไมค์โฟร์มดอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็เลยเนี่ยเขาก็หยิบขึ้นมาเป็นประเด็นเราก็แบบ อ๋อเหรอโอเค
เรามีส่งข้อความหรือเปล่า
แต่บนเวที
ฮะ
10 ปีที่แล้วเรามีส่งข้อความอะไรไปเปล่า
ไม่มี ไม่มีคือไอ้ข้อความที่เขาพูดถึงคือก็เซ็นลายเซ็นแล้วแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าเขียนให้โฟหน่อยเขียนให้น้องโฟหน่อยเอ้ยพี่โฟสิเขาแก่กว่าเราพี่โฟ ส่งให้อะไรเงี้ย
แล้วเราเขียนว่าอะไรอ่ะที่แฟน
โอ้จำไม่ได้แล้วนานมากแล้ว จุ๊บจุ๊บเหรอไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าเหรอ
ไม่แต่พอบนเวทีโฟพูดมา
เดี๋ยวโฟมันก็เขียนกลับมาหรอกไม่สะดวกค่ะ
แต่พอโฟพูดบนเวทีแล้วก๊อฟก็ดูหน้าเหวอไปเลยหลายคนก็เลยตีความว่ามันต้องมีอะไร
ฮะ
ต้องมี
เออ
มันเป็นสคริปต์ครับมันเป็นสคริปต์เพื่อแบบเหมือนแบบว่า
เป็นสคริปต์ที่จริง
ให้ ไม่ใช่ <laughs> มันให้คนแบบจิ้นจิ้นกันเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเซิร์ฟแฟนๆอะไรอย่างงี้ service แฟนๆอะไรอย่างงี้ครับ เพราะว่า
ประสบความสำเร็จนะ service ได้แบบดีมากอันเนี้ย
ใช่ใช่
เป็นประเด็นเลย
แล้วอีกวันหนึ่งโฟก็มาบอกเออกอล์ฟมึงไม่ต้องพูดเหมือนเดิมนะกูว่า <laughs> วันนี้มึงต้องเล่นแบบนี้เว้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วอ๋อเหรอเหรอเพื่อนอยากได้อะไรก็ตามนั้นครับตามนั้น
แสดงว่ารอบสองไม่ได้พูดเหมือนเดิม
วันที่สองไม่เหมือนเดิมแต่เรื่องจริงนะวันที่สองอะ ที่บอกว่าเออเนี่ยก็คือแฟนๆเนี่ยเขาส่งไอ้รูปมาให้มาเขียนเลยแต่ก็จำความไม่ได้ว่าเขียนอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าไม่ถึงหรอกคุณโฟอะเขาเข้าถึงยากสมัยนั้น
แสดงว่าเราเคยที่จะเข้าเหรอหมายถึงเข้าถึง ก็เมื่อกี้เราบอกเข้าถึงยากไง
ไม่ได้เคยคิดจะเข้าอะไรเลย
เข้าถึง
เข้าถึงเข้าถึงเข้าถึง ไม่คิดจะเข้าถึง
บ้านไม่ไฟไหม้เนาะ
อะไรนะ
คือหลังบ้านไม่ไฟไหม้ใช่ไหมหลังจากคอนเสิร์ตนี้
ถามอดีตที่ผ่านมาไหม
อ๋อไม่ตอนจะขึ้นอ่ะเขาอันนี้มา เราก็บอกเขาไว้ก่อนแล้วว่าเออเนี่ยเดี๋ยวในสคริปต์เขามีแบบนี้นะอะไรเงี้ยเป็นการจิ้นจิ้น service แฟนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจใช่ที่เหลือพูดอะไรเขาแปลไม่ออกอยู่แล้ว
เพราะว่า
แต่เขาไม่อะไรเขาไม่อะไรเขาเข้าใจเพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นรู้จักรู้จักโอ้ยังมาขอแบบ เอ๊ะ I want to take photo with พี่โฟ รอถ่ายรูปรอถ่ายรูปโฟด้วย
ไม่งั้นพี่ถามย้อนกลับไปตอนที่เราดังทั้งคู่อ่ะเราเห็นโฟร์มดแล้วเป็นยังไงบ้างนะวันนั้น
ชอบเลย
อ้าวชอบเลยมึง
ปั่นผู้จัดการอะไรเนี่ยปั่นเราเหลือเกินเนี่ย
เราต้องขึ้นนะ
ไม่แต่ตอนนั้นต้องยอมรับว่าโฟเขาฮอตมาก เขามาจากเด็กดีป่ะเด็กดีป่ะเว็บเด็กดีป่ะ
ใช่ใช่เขาดังในช่วงนั้น
แล้วแบบเป็นเน็ตไอดอลด้วยนะโอ้เขาแบบว่าผิวดี อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตอนนั้นคือแบบ number one อยู่นะ
อ่า
number one อยู่นะ
แล้วไงแล้วไง
อ่ะแล้วตอนนี้อ่ะ
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้เขาไม่สะดวกอะ
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเราก็ไม่น้อยหน้าเราก็เป็นเรา
เราถามไป
เราก็นางเอกเหมือนกัน
ก็ฮอต
เราก็เชิดเหมือนกันแหละโอ้ไม่ใช่เราก็นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงถึงได้ลงสุดท้ายมาเป็นเพื่อนกันแบบว่าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ เรายังถามเขาอยู่เลยว่า หลังเวทีน่ะ ใครหรอ
อ่า
ใครหรอ
แล้วเขาตอบไหมเขาหลุดไหม
อะไรนะเขาบอกเพื่อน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 
เขาบอกไหมเขาบอก เหมือนเราก็แบบเพื่อนเพื่อน
เชื่อไหม
เขาบอกว่าถ้ามีกูบอกมึงคนแรกเลย <laughs> โอเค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 
แสดงว่าตำนานกอล์ฟโฟไม่เป็นจริง
เซล ไม่ ให้เขาจิ้นกันไปแบบนี้ไม่ ให้เขาจิ้นกันไปแบบนี้แหละ น่ารักน่ารัก
แต่คือถ้าคนจะ พอบนเวทีคนจับจิ้นก็สะดวกใช่ไหมเราสะดวกไหม
เราสะดวกก็ไม่รู้เขาจะสะดวกหรือเปล่าถามเขาอยากทำเพลงด้วยกันไหมเขายังบอกไม่สะดวกเลย
เอออย่างตอนนั้น shot feel ไหม
ฮะ
ตอนที่เขาตอบมาเรา shot feel เราไหม
โปรยไปอย่างนั้นแหละเหมือนตอนโปรยตื้อไม้ให้ไมคอนเสิร์ตกับไม้สุดท้ายก็ได้เห็นปะ โฟเหรอ
เดี๋ยวรอดูเนาะเดี๋ยวรอดู
ไม่สะดวกเหมือนเดิม
อ่ะก็เป็นเพื่อนกัน
ใครอยากเห็นเราทำเพลงกับโฟก็ไปถล่มคอมเมนต์ในโฟนะเฮ้ยไม่แน่นะ
เดี๋ยวนะเราใช้วิธีนี้อีกแล้วเหรอ
แล้วจะเอาโฟไม่แล้วจะเอาโฟมาขึ้นเวที
ใช้วิธีนี้อีกแล้วกดดันด้วยโซเชียลมีเดีย ไปถล่มคอมเมนต์แล้วคุณจะได้เห็นโฟจะแพ้ภัยให้กับโซเชียลมีเดีย
แล้วจะโฟขึ้นคอนเสิร์ตไหม
แล้วที่ แล้วที่จริงเราอยากให้โฟมาเป็นแขกรับเชิญไหม
เบื่อกันหรือเปล่าแล้วว่าเจอเห็นกอล์ฟโฟบ่อยๆอ่ะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวแต่ใจก็ใจ ก็
เราอย่ามีพี่
อะไร
เลิกลากแล้วอ่ะ แต่จริงๆก็แบบว่าก็ถ้าเขาสะดวกก็น่าสนใจนะ ก็อยากให้เพื่อนขึ้นอีก
แต่แล้วก็แกล้งชวนเขานี้ออกหน้ากล้องชวนเขา
อ่ะลองซิลองชวนดู
คุณโฟนิดนึงก็ใช้คุณนิดนึง
อ่ะ
โอ้ เราก็อยู่ในเส้นทางชีวิตเดียวกันเหมือนกันนะ
แป๊บนึงให้ชวนขึ้นคอนเสิร์ตไม่ใช่บอกรัก ให้ชวนขึ้นคอนเสิร์ต
น้ำเสียงทำไมน่ะน้ำเสียงทำไมเอาไป
ไม่ก็บอกว่าเราอยู่ในเส้นทางชีวิตที่อยู่ในเส้นทางเดียวกันไง มันก็แบบว่าเหมือนเป็นความทรงจำอะไรอย่างนี้ อยากจะขึ้นไหมล่ะอยากจะขึ้นก็มาทำเพลงด้วยกันก่อนดิ
นี่เรากดดันนะ
แต่พักนึงบอกว่าไม่
โฟก็ตอบเหมือนเดิมกูไม่สะดวก
โอเคค่ะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อะไรกับพวกนี้ค่ะ